สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์มัทนะปลื้มจิตชมนะครับตอนนี้หมอก็อยู่ในห้องผ่าตัดนะครับที่พัสมนคลินิกนะครับเดี๋ยวกล้องขึ้นมาคุณทิพย์สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็อยู่กับคุณทิพย์นะครับผมคุณ
สวัสดีค่ะ
โอเคอันนี้ขออนุญาตเข้าประเด็นเลยนะครับคุณทิพย์เนี่ยขอเล่าประวัติสั้นๆนิดนึงของคุณทิพย์เนี่ยวันนี้มาแก้จมูกถูกไหมครับโอเคเล่าคุณทิพย์ทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำมา5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อโอเค5 ปีใช่ไหมครับตอนแรกๆอยู่5 ปีแรกไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
โอเคอยู่ดีๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
มีอาการบวมเขียวตรงกลางดั้งอะค่ะ
แถวๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอต่อมาอีกวันก็คือลงปลายเขียวช้ำบวมเลย
คือครับ มันเขียวเหมือนโดนเหมือนรอยช้ำเวลาโดนชกอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเกิดขึ้นบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอวันต่อมามันก็เป็นตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมก็มีพวกไข้ขึ้นหรือมีอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วมีก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมีโดนกระแทกไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยมีประวัติทานอะไรที่ไม่ควรทานไหมครับช่วงคืนนั้น
ไม่เลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่เลยเนาะโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ ประวัติลักษณะแบบนี้ครับโดยส่วนใหญ่แล้วอะรอยเขียวช้ำเนี่ยมันก็คือเลือดที่อยู่ข้างในจมูกเรานะครับซึ่งเลือดที่ว่าเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเราไปโดนกระแทกตอนไหนนะครับเพราะของกรณีอย่างของคุณทิพย์เนี่ยก็คือว่าตื่นมาตอนเช้าก็เป็นเลยถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบว่ามีการกระแทกเกิดขึ้นตอนที่คุณทิพย์นอนอยู่โดยที่คุณทิพย์อาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นว่ารุนแรงจนตื่นออกมานะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็มันก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พอเราตื่นมาตอนเช้ามันก็เลยเห็นเป็นลักษณะแบบเหมือนรอยช้ำนะครับผมอันนี้เดี๋ยวกล้องเข้ามาตรงนี้หนึ่งอันนี้รอยช้ำยังคงมีอยู่นะครับมันไหลลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับจากตรงนี้เนาะมันมาตรงนี้แทนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้เห็นไหมครับกล้องเนาะ เห็นไหมโอเคแล้วก็บวมขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากรณีแบบนี้นะครับคือตอนนี้จมูกของคุณทิพย์เนี่ยกำลังบวมอยู่อักเสบอยู่นะครับวันนี้เราจะทำการถอดพักเนื้อกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นคุณทิพย์เห็นอันนี้ในรูจมูกตัวเองไหมเห็นเม็ดๆตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมอันนี้เคยสังเกตเห็นไหม
ค่ะ
เคยเห็นอันนี้เป็นมานานยังครับผม
เป็นมานานแล้วค่ะ
โอเคไอ้ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมมันก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมเห็นไหมครับเม็ดขาวๆนี้นะ โอเคอันนี้นะครับผมก็ ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากคีลอยด์จากแผลผ่าตัด ที่เราผ่าไปนะครับคือคุณทิพย์ตอนนั้นที่ทำมาเป็นแผลในถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับหมอก็จะผ่าเป็นแผลเดิมเลยนะครับเพื่อเอาซิลิโคนออกมานะครับ โอเคระหว่างที่หมอไลฟ์นะครับผมถ้ามีคำถามอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกล้องค้างไว้ตรงนี้นะ คุณทิพย์มีอะไรกังวลใจอยากถามหมอไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลยนะครับผม งั้นครับ โอเค
ถอดซิลิโคนแล้วจำเป็นต้องพักเนื้อไหมคะ หรือสามารถเสริมใหม่ได้เลย
คำถามนี้เลยเป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าเป็นคำถามที่ เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากรู้เนาะอย่างกรณีอย่างนี้ครับหมอต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าในเคสของคุณทิพย์เนี่ยเดี๋ยวพอตอนที่หมอเอาซิลิโคนออกมาเนี่ยหมอจะเข้าไปดูนะครับผมว่า สภาพจมูกของคุณทิพย์เนี่ยหลังจากที่ซิลิโคนออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าสมมติว่ามันมีการยุบตัวของบริเวณปลายเนี่ยมีลักษณะเหมือนว่าเนื้ออาจจะทะลุเนี่ยหมออาจจะต้องพักเนื้อประมาณ6เดือนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเอาออกมาแล้วเนื้อสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับแต่สิ่งที่ออกมาเนี่ยมีหนองไหลตามมาด้วยนะครับ กรณีแบบนี้ก็แสดงว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับก็ต้องพักเนื้ออย่างน้อยประมาณ1เดือนถึงจะสามารถทำใหม่ได้นะครับผม คือตอนนี้ครับเรายังไม่รู้แน่ชัดว่า เราจะต้องพักเนื้อนานแค่ไหนเพราะว่าเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนนะครับของอาการของคุณทิพย์เพราะว่าประวัติเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่าสรุปว่าโดนอะไรกันแน่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆคือมันเป็นปัญหาคุณทิพย์ครับหมอขออนุญาตเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อนิดนึงนะครับ
การอักเสบอะค่ะเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้างคะคุณหมอ
เป็นได้จากหลายอย่างนะครับผมส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเป็นถ้าในระยะที่ทำไปแล้วประมาณ5ปีอะครับผมกรณีแบบนี้ก็คือแผลเนี่ยมันติดสนิทไปแล้วนะครับเมื่อแผลมันติดสนิทไปแล้วเนี่ยเชื้อโรคที่จะเข้าไปในโพรงจมูกหรือเข้าไปที่ซิลิโคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับผมแต่ก็จะเป็นจากปัจจัยการใช้ชีวิตของคนไข้นะครับเช่นคนไข้อาจจะมีลักษณะของภูมิต้านทานที่อ่อนแอลงนะครับอาจจะเป็นเบาหวานนะครับหรือไปทานเหล้าทานของแสลงมานะครับหรือว่าไปสูดควันบุหรี่มานะครับผมหรือว่าแค่นอนน้อยก็สามารถทำให้ร่างกายเราภูมิต้านทานอ่อนแอลงได้นะครับ ซึ่งเมื่อร่างกายของเราภูมิต้านทานอ่อนแอลงเนี่ยก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้นะครับผม
ค่ะถ้า
หลับตานะครับ
มันบวมแดงต้องถอดซิลิโคนอย่างเดียวเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นนะครับผมถ้าสมมติว่าเป็นกรณีบวมแดงติดเชื้อนะ การฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้แบบว่าสามารถแก้ปัญหาได้นะครับแต่ว่าก็คือก็ไม่ได้ 100% ว่าการฉีดยาฆ่าเชื้อจะเอาอยู่ทุกรายนะครับในบางรายฉีดยาฆ่าเชื้อไปแล้วเอาไม่อยู่ต้องมาถอดก็มีเหมือนกันนะครับผม คุณทิพย์เจ็บไหมครับตอนนี้
ไม่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
นิดนึงค่ะ
โอเคไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวตอนที่หมอจะฉีดยาชาเนี่ยหมอให้สัญญาณก่อนนะครับช่วงนี้ขออนุญาตทำความสะอาดนิดนึง ถ้ามีคำถามถามได้เลยนะครับผม หลับตานะครับ
ตอนนี้คุณหมอก็ใช้เบตาดีนนะคะทาเพื่อฆ่าเชื้อ ก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะคะ
สำหรับเรื่องของการถอดซิลิโคนนะครับผมเวลาฉีดยาชาเนี่ยเราก็จะฉีดน้อยกว่าการเสริมใหม่นะครับเพราะเราจะไม่ได้มีการยุ่งอะไรกับข้างบนเลย นะครับวันนี้ที่เราจะทำก็คือว่าเราจะเข้าไปหาซิลิโคนให้เจอแล้วก็ดึงออกนะครับ คุณทิพย์นิดนึงนะครับ หายใจเข้าออกทางปากได้เลยนะครับระหว่างทำนะอาจจะมีเลือดไหลลงไปในรูจมูกนิดหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคขออนุญาตเช็ดที่บริเวณเปลือกตาอีกทีนะครับ คุณทิพย์ตื่นเต้นไหมครับตอนนี้
ตื่นเต้นค่ะ
โอเคสู้ๆนะครับไม่ต้องกลัวนะไม่มีอะไร
ใครมีคำถามสามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูก ก็ถ้ามีใครสงสัยหรือกำลังลังเลอยู่ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ
โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคแม่มือขึ้นมานะครับ โอเคครับกล้องกลับมา โอเคเดี๋ยวปิดตานะครับ โอเควินาทีสำคัญมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวระหว่างนั้นก็กล้องจับตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคหมอก็จะฉีดยาชานะครับคุณทิพย์ครับ ตอนที่หมอฉีดยาชาเนี่ยจะเจ็บนิดนึงนะครับคุณทิพย์อย่าสะบัดหน้าหนีหมอนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวก็บีบตุ๊กตาในมือได้นะครับขออนุญาตเริ่มนะครับผม โอเคนับนะครับผมทนนิดนึงนะครับ1 2 3นะครับ โอเคตอนนี้หมอก็กำลังฉีดยาชานะครับผมคอนิดนึงนะครับคุณทิพย์ยืนลงคอได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง
มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณทิพย์ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะคุณทิพย์
โอเคครับ กล้องขึ้นมาที่เดิมตรงนี้ได้ละ โอเคอันนี้นะครับหมอก็ฉีดยาชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างนี้ก็จะรอยาชาออกฤทธิ์นิดนึงนะครับผม สำหรับการฉีดยาชานะครับเสริมจมูกนะครับกรณีที่เป็นเคสเสริมใหม่นะเราก็จะฉีดมีเทคนิคหลายอย่างนะครับผมแต่ที่นิยมสำหรับที่นี่นะครับก็คือว่าเราจะฉีดแบบบล็อกเส้นประสาทรับความรู้สึกนะครับที่ไปเลี้ยงจมูกนะครับก็จะฉีดทั้งหมด6ตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือแต่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้2ซ้ายขวานะครับแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็ตรงกลาง รวมเป็น6ตำแหน่งนะครับ เทคนิคในการฉีดแบบนี้นะครับยาชาเนี่ยจะเข้าไปในจมูกน้อยนะครับทำให้เราสามารถที่จะดูทรงได้นะครับกับเทคนิคการฉีดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าฉีดเข้าไปตรงกลางตรงนี้เลยนะครับวิธีนี้ข้อดีคือว่ามันฉีดจำนวนเข็มน้อยกว่าแต่ข้อเสียคือว่าจมูกมันจะบวมเยอะจะดูทรงไม่ได้นะครับถ้าเราอยากให้คนไข้เขาเห็นทรงในระหว่างผ่าตัดแล้วมันดูแบบเหมือนกับตอนที่มันยุบบวมอ่ะเราก็แนะนำว่าเป็นวิธีการฉีดบล็อกเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงจมูกจะดีกว่านะครับผม โอเคนี่นะครับเดี๋ยวเรายาชาออกนิดสักนิดนึงนะครับผม กล้องหลบนิดนึงครับนิดเดียว ขออนุญาตทดสอบนิดนึงนะครับคุณทิพย์อย่างนี้เจ็บไหมครับรู้สึกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รู้สึกเลยเหรอผมคอนิดนึงไหมมีไหม มีไหมครับผมคอนิดนึงไหมอย่างนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
รู้สึกไม่ต้องกลัวหมอยังไม่ทำอะไรนะ อันนี้คือเป็นการฉีดยาชาเฉยๆนะครับ โอเคแล้วอย่างนี้เจ็บไหมอย่างนี้เจ็บไหมรู้สึกเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะอย่างนี้ผมคอนิดนึงนะครับไม่ต้องกลัวนะโอเค เอาละครับผมกล้องกลับมาอีกทีได้ตรงนี้ได้ นี่นะครับก็ฉีดยาชาเพิ่มเติมเข้าไปนะครับรอให้คุณทิพย์ชาก่อนนะครับ โอเค ส่วนใหญ่แล้วครับสำหรับการเสริมจมูกครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะแบ่งออกเป็น3แบบด้วยกันนะครับแบบที่1ก็คือปัญหาเรื่องการติดเชื้อนะครับผมแบบที่2ก็คือปัญหาเรื่องของการที่ว่าซิลิโคนทะลุนะครับอันที่3ก็คือการผิดตำแหน่งนะครับของซิลิโคนคำว่าผิดตำแหน่งในที่นี้ก็คือการเบี้ยวเอียงทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเบี้ยวเอียงของปลายก็ดีตรงหัวตาก็ดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นปัญหาหลักๆที่เจอบ่อยที่สุด3ปัญหานะครับ โอเคซึ่งวิธีการแก้ไขก็จะแตกต่างกันเอาละโอเค ทีนี้นะครับก็ ตอนนี้หมอฉีดยาชาไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงแผนการผ่าตัดนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการลงมีดนะครับผมเป็นตำแหน่งแผลเดิมเลยนะครับที่รูจมูกข้างขวาตรงนี้ นะครับแผลก็จะอยู่ข้างในนะครับผมซ้ำกับรอยแผลเดิมเลยนะครับซึ่งของคุณทิพย์เนี่ยมีลักษณะเป็นคีลอยด์ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นตุ่มๆนี้ไหมครับเม็ดๆกลมๆเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดการไปด้วยเลยนะครับผมก็คือลงแผลเดิมเลยนะครับ แล้วก็เอาซิลิโคนออกมาทางรูจมูกข้างขวาแล้วก็เย็บปิดนะครับผม ทีนี้ตอนที่เอาซิลิโคนออกมาเนี่ยหมอจะพยายามรีดดูข้างบนที่บวมๆอยู่ตรงนี้นะครับว่า มันมีอะไรอยู่นะครับเข้าใจว่าน่าจะมีลักษณะของตัว hematoma นะครับหรือลิ่มเลือดที่มันคั่งอยู่ข้างในนะครับเพราะว่า ตอนนี้ปลายจมูกเห็นไหมครับมีรอยช้ำอยู่เกิดขึ้นละนะครับซึ่งคุณทิพย์ให้ประวัติว่าตอนแรกเนี่ยรอยช้ำที่ว่าเนี่ยมันเป็นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วพอวันต่อมามันค่อยไหลมาตรงนี้นะครับน่าจะเป็นลักษณะของเลือดที่ออกนะครับ ตอนนี้ถ้าถามหมอก็คือคิดถึงอะไรที่สุดสาเหตุของเรื่องครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการโดนกระแทกนะครับผมน่าจะเป็นสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดณตอนนี้เลยนะครับจากประวัตินะ เอาละโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับหมอก็จะเริ่มลงมีดละนะครับขอกล้องแถวๆนี้ก็ได้ครับ โอเค คุณทิพย์ครับถ้ายังเจ็บอยู่ส่งเสียงบอกนิดนึงนะครับอย่างนี้เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บเลยใช่ไหมครับเลือดจะไหลลงไปในรูจมูกนะครับผมคือเลือดลงคอได้เลยนะครับ เจ็บไหมครับอย่างนี้ รู้สึกเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
อย่างนี้เจ็บไหมตอนนี้
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเนาะเจ็บไหมตอนนี้
ไม่ค่ะ
โอเค ก็ไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังไม่เจ็บเนาะ
ค่ะ
เลือดไหลไปรูจมูกเป็นเรื่องธรรมดานะครับของการทำจมูกนะ คือเลือดลงคอได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้หมอลงมีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซับนิดนึงครับ คุณทิพย์ครับระหว่างทำถ้ามีอะไรคุณทิพย์ก็คุยกับหมอได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะซับเลย ตอนนี้หมอก็เข้าไปเจอซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเอาซิลิโคนออกมานะครับ แต่ว่าทำไปนาน5 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ สำหรับการทำจมูกระยะเวลาประมาณ5 ปีนะก็จะมีพวกพังผืดรัดเยอะนิดนึงคุณทิพย์รบกวนหันทางซ้ายนิดนึงครับผมโอเค เอาละ รูปก่อนทำคนไข้มีใช่ไหมครับพวกเรา
นี่ค่ะ
เดี๋ยวน้องเบนเอารูปก่อนทำมาลง ให้ในไลฟ์นิดนึง
โอ้ยมีเจ็บนะคะ
รู้สึกใช่ไหมครับโอเคไม่ต้องกลัวนะบอกหมอได้นะครับหมอเติมยาชาให้
ใช่
นิดนึงนะครับรับนะครับผม1 2 3นิดเดียว โอเคขมคอนิดนึงคุณทิพย์สู้ๆคุณทิพย์สู้ๆเอาละโอเคเก่งมากเลยนะครับผม รับนิดนึงครับ โอเคปล่อยนิดนึงนะ
สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับการเสริมจมูกสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ครับถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามได้เลยนะครับ
อาการแบบไหนที่ต้องถอดพักเนื้อคะ
อาการที่ต้องถอดพักเนื้อก็จะมีเรื่องของเนื้อจะทะลุซิลิโคนจะทะลุนะครับก็คือเนื้อมันบางใสนะครับผมอันนี้เป็นอาการที่ต้องถอดพักเนื้อที่เจอบ่อยสุดนะครับอันที่สองก็คือเป็นอาการติดเชื้อนะครับที่ไม่ตอบสนองต่อการให้ยานะครับ หรือเป็นกรณีที่ว่าซิลิโคนอยู่ผิดตำแหน่ง แล้ว เราแก้ไขแล้วมันไม่หายนะครับ ก็อาจจะต้องถอดพักเลยแล้วรอทำใหม่ไปเลยนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้เราต้องถอดพักเนื้อได้เช่นกันคุณทิพย์ครับถ้าคุณทิพย์เจ็บคุณทิพย์อย่าเกรงใจหมอนะครับพูดเลยนะโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะครับนี่หมอฉีดยาชาไปน้อยมากเลยนะครับเพราะไม่อยากให้บวมนะ เดี๋ยวเรามาตอน ถ้าเราฉีดยาชาไม่เยอะครับคนไข้จะฟื้นตัวเร็วมากเลยนะครับ จะไม่มีอาการบวมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ยังรู้สึกเจ็บอยู่ก็เราก็จะเติมให้นะครับผม โอเคตึงๆนิดเดียวตึงๆนิดเดียว
ดีมาก
โอเคนิดนึงนะครับ คุณทิพย์ไหวไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคได้นะครับผม
สวัสดีคนดูทั้ง 11 คนนะคะ
ตอนนี้หมอเจอซิลิโคนแล้วนะครับแต่ว่าซิลิโคนเนี่ยมีพังผืดรัดค่อนข้างแน่นเลยนะครับเราก็จะ ค่อยๆเลาะออกมานะครับเพื่อไม่ให้เนื้อคนไข้เนี่ยบอบช้ำนะครับ โอเคน้องเบนเอารูปสมัยก่อนให้ในกล้องดูก็ได้ครับ
นี่นะคะ เป็นรูปก่อนทำนะคะ ขออนุญาตกระลอกดีกว่า
ที่ไหวไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค
อันนี้ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นรูปก่อนแก้นะคะ ก่อนที่จะเอาซิลิโคนออกจะเห็นได้ว่า มันจะมีค่อนข้างบวมนะคะ บริเวณนี้เนาะ
น้องโบเล่าประวัติให้ไลฟ์ฟังอีกทีก็ได้ครับสรุปประวัติสั้นๆ
แล้วก็ ค่ะ คนไข้นะคะ เสริมจมูกมาได้แล้ว 5 ปีนะคะ อันนี้คนไข้แจ้งว่าตรงนี้ค่ะ ช้ำเป็นช้ำเขียวบริเวณตรงนี้นะคะ พอเรื่อยมานะคะ เวลาต่อมาก็เริ่มช้ำตรงปลายจมูกตรงนี้ แล้วก็รู้สึกเป็นกังวลก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอ ทีนี้คุณหมอก็เลยแนะนำว่า อาการแบบนี้ค่ะ คือเราอาจจะเผลอหรือว่าไปกระแทกจมูกนะคะ อาจจะทำให้เลือด ลิ่มเลือดเนี่ยค่ะ มันคลั่ง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะถอดพักเนื้อนะคะ การอักเสบเกิดจากอะไรได้บ้างคะ การอักเสบนะคะ เกิดจากร่างกายของเราอ่อนแอนะคะ แล้วก็อาจจะกินแอลกอฮอล์ก็ได้ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อนั่นเอง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นมุมข้างน่าจะเห็นได้เลยว่ามันบวมช่วงนี้นะคะ ตอนนี้คุณหมอก็กำลังจะเอาซิลิโคนออกนะคะ
ตอนนี้กำลังเลาะพังผืดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็น คุณทิพย์เนี่ยทำมา5 ปีแล้วนะครับผม ก็จะมีพังผืดเยอะนิดนึงนะครับ เราจะต้องค่อยๆเลาะอย่างใจเย็นนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้โครงสร้างที่เป็นพื้นฐานหลักๆของจมูกของคนไข้นะครับ เสียหายนะ อันนี้แบบเราต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม ถ้าเป็นกรณีที่ว่าเพิ่งทำมาเนี่ยก็จะเอาออกง่ายกว่านี้เยอะเลย
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวโบขออนุญาตเล่าประวัติคร่าวๆของคนไข้ให้ฟังอีกรอบนะคะ
โอเค ขอเติมน้ำนะครับ
ก็คือคนไข้เนี่ยเสริมจมูกมาได้แล้ว 5ปีค่ะ
เริ่มเสียวๆใช่ไหมครับ ได้เลยไม่ต้องกลัวนะ
จะดูได้ว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะบวม
เติมน้ำ โอเคนิดนึงนะผมคอนิดนึงนะ
ตอนแรกค่ะ คนไข้จะบวมช้ำตรงบริเวณกลางสันจมูกตรงนี้นะคะ
โอเคไม่ต้องกลัวนะครับคุณทิพย์
แล้วก็
ใกล้จะออกแล้วนะนี่หมอเลาะพังผืดอยู่นิดเดียวครับแป๊บนึง
เรื่อยมาเวลาต่อมาค่ะ มันก็จะเป็นช้ำๆม่วงๆตร
ปลายจมูก
งปลายจมูกตรงนี้ค่ะ ตรงฐานจมูกตรงนี้นะคะ ตรงนี้
เอาละโอเคเพิ่งนะ โอเคครับตอนนี้คือหมอเอาซิลิโคนมาแล้วนะครับกล้องเดี๋ยวเพิ่งนะ
อ๋อ คุณหมอเอาซิลิโคนออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวกล้องมาที่สายที่ซิลิโคนนะครับ
นี่นะคะ
โอเคอันนี้เป็นซิลิโคนที่ถอดออกมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตบีบไล่เลือดให้นึงนะ อันนี้นะครับคือให้ออกกล้องไม่ได้แต่ว่าหมอกำลัง test ดูนะครับว่า นี่ไงออกเป็นริ่มเลือดจริงๆด้วยนะครับ กล้องอย่าดูนะครับเดี๋ยวมันจะรุนแรงไป
อันนี้จะเป็นซิลิโคนที่คนไข้เสริมมานะคะ
โอเค ไม่มีหนองนะครับเป็นริ่มเลือดเก่าๆนะ ก็เป็นตามที่คาดไว้นะครับก็น่าจะเป็นการกระแทกที่รุนแรงอะไรเงี้ยครับโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว โอเค ไม่มีหนองนะครับสิ่งที่อยู่ข้างในนะก็จะเป็นริ่มเลือดเก่าๆนะครับ ที่ค้างๆอยู่ในโพรงจมูกนะครับ อันนี้ก็เป็นซิลิโคนนะครับผม ที่เอาออกมาแล้วเนาะ ตัวซิลิโคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือดูแล้วก็ เป็นลักษณะซิลิโคนที่ปกติดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ เรียกว่าเป็นทรง ที่เน้นตรงบริเวณหัวตาค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนตรงปลายก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยนิยมแบบนี้นะครับ ก็จะเน้นตรง ปลายมากกว่าตรงนี้อันนี้เป็นซิลิโคนแบบสมัยแบบ
ก็5 ปีแล้วเนาะคุณหมอ
5 ปีแล้วใช่ครับก็อาจจะเป็นไม่ได้มีผิดอะไรไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือเป็นเอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่าไม่ได้มีปัญหาที่ตัวซิลิโคนอะไรหรอกนะครับผมก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับกล้องจับตรงนี้ไว้แป๊บนึงนะ
ค่ะ
คุณทิพย์ครับตอนนี้ทุกอย่างโอเคไหม
โอเคมากค่ะ
ครับคุณทิพย์ถ้าคุณทิพย์เจ็บตรงไหนนะครับคุณทิพย์ อย่าเกรงใจผมนะครับพูดขึ้นมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดต้องพักเนื้อต้องพักประมาณเท่าไหร่คะ
คุณทิพย์นี่น่าจะแค่เดือนเดียวนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ
เรา
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับหมอก็จะใช้ ไหมนะครับผมเย็บละนะครับนี่เป็นไหมที่จะเย็บเนาะแบบนี้นะครับเย็บที่แผลกล้องจับตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
โอเคนะครับไหนครับ พื้นฐานข้างในของคุณทิพย์โอเคเลยนะครับเป็นคนมีเรียกว่ามีพื้นฐานจมูกที่สวยอยู่แล้วด้วย
หากใครสงสัยเกี่ยวกับการเสริมจมูกนะคะก็สามารถสอบถามตอนนี้ได้เลยคุณหมอพร้อมให้คำปรึกษาตลอดค่ะ ตอนนี้คุณหมอกำลังเย็บปิดแผลแล้วนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าใบหน้าหลังทำนะของคุณทิพย์นะ ก่อนถอดกับหลังถอดเนี่ยคือต่างกันไม่เยอะนะครับผม ซับนิดนึงครับ
เดี๋ยวเราให้ดู จมูกของคนไข้ตอนแรกไปพังๆก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรบกวนแอดมินเปิดรูปให้หน่อยนะ อันนี้นะคะจะเป็นรูป ก่อนที่จะเอาซิลิโคนจมูกออกนะคะ จะสังเกตได้ว่าจมูกคนไข้นะคะค่อนข้างบวมนะคะบริเวณสันจมูกตรงนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอนะคะบีบเพื่อเอาริ่มเลือดออกมาจะเป็นริ่มเลือดเก่าๆที่ คลั่งอยู่บริเวณสันจมูกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปก่อนทำ ก่อนจะเอาซิลิโคนออกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดูรูปถัดไปนะ อันนี้ ยังอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดอันนี้ค่ะ
เย็บให้มันให้ดูเลยเฟซบุ๊กไม่ได้อยู่แล้ววะ
เลือดที่จะคั่งอยู่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ
ค่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะ
รุนแรง คุณทิพย์ตอนนี้เจ็บไหมครับ
ถ้ามีใครนะคะสงสัยหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับ
สู้ๆครับ
เรื่องเสริมจมูกก็สามารถสอบถามเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลย
สำหรับคืนนี้นะครับก็ประคบเย็นเป็นหลักเลยนะครับ
เราก็ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษา
จะได้แบบว่าไม่เขียวเลยนะครับ แล้วก็ทากินทุก 4 ชั่วโมงเลยนะครับ
หรือใครที่กำลังจะลังเลอยู่ว่าเอ๊ะ
จะได้ไม่ปวด
ฉันอยากจะเสริมจมูกฉันต้องรู้อะไรบ้างฉันต้องศึกษาอะไรบ้างก็สามารถทักเข้ามาได้เลยสอบถามเข้ามาได้เลย
ขอมือซ้าย คุณทิพย์รู้จักเราคือ search เอาเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว เลือดหรือน้ำไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
สำหรับ
เพราะว่าอาการมันค่อนข้างปวดก็เลยตัดสินใจ
คนที่ อยากจะรู้รายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆก็สามารถทักทางเพจมาได้เลย
มันปวด อ๋อ หลักๆที่คุณทิพย์ไม่ไหวแล้วคืออาการปวด
จะมีแอดมินนะคะ มีแอดมินเนี่ยคอยให้บริการให้คำแนะนำอยู่ตลอดเลย อันนี้จะเป็นรูปมุมข้างนะคะ จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะบวมนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีริ่มเลือดที่คลั่งอยู่นะ
มันมีเป็นเม็ดๆที่มันปูดเห็นไหม
เดี๋ยวเรามาดู
เป็นไอ้นี่ใช่ไหมคะ
หลังถอด
คือตั้งแต่ทำมาแรกๆเลย
ซิลิโคนจมูกไปแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่า
แต่จริงๆไม่น่าจะใช่ซิลิโคน
ว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง
น่าจะเป็นกระดูกอ่อนที่เย็บไม่ดีมากกว่า
อันนี้จะเป็นมุมข้างอีกมุมหนึ่งนะคะ
เหมือนบวมถึงหัวตาเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะช้ำๆ
เพราะว่าซิลิโคนไม่ได้มาดัน
เสริมจมูกก็ควรดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเสริมไปนานเท่าไหร่แล้ว
มันจะดูอ่อนที่ตอนตัดไปตัดไม่สนิท
เราก็ยังต้องดูแลอยู่นะคะ
น้องบวมมากเลยนะคะตรงนี้
ใช่ค่ะ อาการเนี้ยค่ะ มันสามารถเกิดได้จากที่ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอนะคะ ก็เลยอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้น
มันจะมีกระดูกอ่อนอยู่แผ่นหนึ่งครับตรงนี้เวลาที่ลงมีดไปอ่ะ
การดูแลตัวเองก็คือเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าตอนเย็บไม่กลับมาชนเหมือนเดิมมันจะปูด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 นิดนึง
เพราะว่าเราไม่ควรเจ็บตัวหลายๆครั้งนั่นเอง
ค่ะ
แต่มันอยู่ข้างในนะไม่ได้มีผลต่อความ
นี่เห็นไหมคะ จะสังเกต
ใช่
สวยงาม
ได้ว่ามันจะบวม
บวมมากเลย
ตัดที่มือ
ใช่ ถ้าเราเองนะคะ เวลาส่องกระจกทุกๆวันเราจะสังเกตเองได้เลยค่ะว่า จมูกเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง นะคะ มีใครอยากสอบถามอะไรไหม
ตอนนี้ก็ทำคุณทิพย์ตอนนี้ใกล้เสร็จนะครับเย็บเข็มสุดท้ายละ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูในกระจกเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
ว่าคุณทิพย์ก็
เริ่มใกล้เริ่มได้ดูจมูกคุณทิพย์แล้วนะคะ
ไม่ได้ต่างเยอะเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวเราคุณหมอเย็บปิดแผลสักแป๊บหนึ่ง
ก็เสียเวลาตอนเลาะพังผืดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันทำมา5 ปีแล้วถือว่าค่อนข้างนานเนาะเอาไฟออกนิดนึงครับ
ใช่
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องกลับมาที่หน้าคุณทิพย์ได้เลย
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูโฉมหน้าคุณนิดนะคะ ที่คุณหมอถอดซิลิโคนออกไปแล้ว
ใช่ครับ เป็นการกระแทกนะอันนี้กล้องเห็นภาพเห็นรอยเขียวตรงนี้ไหม
เห็นค่ะ
โอเคครับ คืออาการที่ทำให้คุณทิพย์เขารู้สึกไม่ไหวเลยจริงๆก็คืออาการปวดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นอาการปวดอาการปวดที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นจากการที่มีเลือดออกข้างในแล้วมันเพิ่มแรงดันนะทำให้เราเกิดอาการปวดเห็นเขียวๆนี่ไหมครับ
เห็นค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ คือมันก็มีตรงนี้ก็ม่วงๆอันนี้คือไม่ใช่จากการผ่าตัดนะอันนี้เป็นตั้งแต่ก่อนทำละนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะคุณหมอจะ กรีดแผลด้านในนะคะจะไม่ใช่ด้านนอก
อันนี้ใช่ไม่ได้
อันนี้จะเป็นรอยช้ำที่คนไข้เป็นมาอยู่แล้ว
อันนี้คืออันนี้ใช่ครับ ขอก้อนเพิ่มหน่อยขอก้อนเพิ่มหน่อย อ่ะขอกระจกให้คุณทิพย์ดูดีกว่า กล้องที่เดิมต้องเป็นขอกระจกนิดนึง
นี่ค่ะ ในกล้องนี้จะเห็นชัดเลยว่าตรงหัวตานะคะจะเป็นจ้ำนะ
โทษนะครับโทษนะ โอเคขอกระจกให้คุณทิพย์ดูทิพย์เป็นไงบ้างครับดูในกระจกนิดนึง
ค่ะดีค่ะ
ไม่มีไม่แย่เลยนะคือพื้นฐานโอเคเลยนะครับมีเป็นคนมีสันมีอะไรอยู่แล้วด้วย
ใช่
อันนี้เป็นซิลิโคนที่ผมหมอออกมาแล้วนี่เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอากลับไปดูเป็นที่ระลึกหน่อยไหมครับ
ได้
แต่หมอจะบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าซิลิโคนอันนี้สำคัญมากเลยนะครับคือเราต้องเก็บมันไว้นะสมมติอนาคตเนี่ยที่คุณทิพย์อยากจะแก้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นข้อมูลสำคัญเลยที่เราจะเอามาใช้ในการออกแบบซิลิโคนตัวใหม่
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าที่คุณทิพย์ใส่มา5 ปีใช่ไหมครับคุณทิพย์มีความไม่ชอบตรงไหนเช่น
ค่ะ
รู้สึกว่ามันปลายมันไม่ค่อยพุ่งหรือ
อ๋อตรงโคนสูงเกินไป
โอเคหมายถึงตรงนี้เหรอ
ใช่
เหมาะเลยนี่เห็นไหมครับในกล้องเห็นไหมคือตรงเนี้ยมันหนาไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ซิลิโคนตัวใหม่ที่คุณทิพย์จะแก้เนี่ยถ้ามีไอ้ตัวนี้อยู่สบายเลย
ค่ะ
คนเหลาเหลาง่ายเลยก็คือเอาตรงนี้มาแล้วก็เหลาตรงนี้ให้มันบางลง
ค่ะ
คือคุณทิพย์อยากจะปรับตรงไหนแก้ตรงไหนอันนี้มันเป็นเหมือนแผนที่อ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนกับเสื้อผ้าที่เราใส่มา5 ปีแล้วเราไม่ชอบมันตรงไหนเราบอกคุณหมอเขาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามหายเลยนะครับอันนี้คุณทิพย์วางแผนจะแก้เมื่อไหร่ครับที่คิดไว้
ค่ะค่ะ เออหลังจากพักเสร็จค่ะ
พักเสร็จเนาะ อันนี้อยากจะให้เราเก็บไว้ไหมหรือเอาไปเก็บเอง
เอาเก็บเองก็ได้ค่ะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวใส่ซองไว้ให้ห้ามหายนะครับ
ได้ ค่ะ
ทีนี้ไอตอนที่เราจะแก้ครับไอตัวเนี้ยต้องเอามาให้คลินิกเขานึ่งก่อนนะ
ค่ะ
เพราะเวลาที่เขาเหลาซิลิโคนตัวใหม่เขาจะได้จับมันข้างๆกันได้
ค่ะค่ะ
มันต้องฆ่าเชื้อก่อนไม่ใช่จะเอาไปให้คุณหมอเขาไว้นั่นเลยนะครับอย่าลืมนะห้ามหายนะครับนี่นะสำหรับใครนะครับที่
ค่ะ
เสริมจมูกนะแล้วก็ ถอดซิลิโคนตัวเก่าออกนะครับแล้วมีวางแผนว่าอนาคตเนี่ยเราจะทำใหม่นะครับหรือ เราอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเราจะทำหรือเปล่านะครับแต่ว่าคือเรา ผมแนะนำนะว่าซิลิโคนตัวเก่าเนี่ยไม่ควรทิ้งนะครับควรจะเก็บเอาไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์สมมติเราเกิดเปลี่ยนใจอ่ะอย่างวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วเราเข็ดละนะครับแต่เวลาผ่านไปไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะมีวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอยากทำขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นซิลิโคนตัวเก่าอันนี้มันมีคุณค่านะครับมันมีความสำคัญนะครับเราควรจะเก็บมันไว้นะครับไม่ควรทิ้งไปนะครับหรือถ้าเราไปถอดที่ไหนก็ตามแต่ก็ขอเขาด้วยนะครับบอกเขาว่าขอเอากลับบ้านด้วยนะครับแล้วเราก็เก็บไว้ให้ดีเลยนะครับพออนาคตเราเกิดอยากทำขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาซิลิโคนเนี่ยมาให้คุณหมอที่เราจะทำใส่เสริมจมูกอันใหม่เนี่ยให้เขาดูแล้วก็บอกเขาเลยว่าเราอยากจะปรับแก้ตรงไหนนะครับเอาละโอเคกล้องกลับมาที่หน้าคุณทิพย์อีกรอบหนึ่งนิดเดียวสั้นๆคุณทิพย์มีอะไรอยากจะ <laughs> เป็นไงบ้างครับผมว่าสวยเลยนะไม่ได้แบบว่าดูมีปัญหาเลยก็แบบดูดี
ก็แปลกตานิดนึงค่ะ
<laughs> แตกต่างนิดนึงนะครับไม่เป็นไรคือมันชั่วคราวนะครับตอนนี้เรามันเกิดเหตุขึ้นเราต้องแก้ปัญหาเราวิธีการแก้วิธีการพักเนื้อเนี่ยปลอดภัยที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราก็จะทำอันใหม่ที่สวยกว่าอันเดิมได้แน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
โอเคครับก็วันนี้นะครับหมอก็ขอขอบคุณคุณทิพย์มากๆเลยนะครับที่อนุญาตให้เราไลฟ์นะแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่มีคำถามนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมนะครับเสริมจมูกหรืออย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะทักเข้ามาในเพจ Facebook ของพัสมนคลินิกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมมีคำถามในไลฟ์ไหมครับผม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับคุณทิพย์สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ